สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Ponpat Channel นะฮะ ก็ห่างหายไป ร่วมเดือนเนาะนะครับคุณผู้ชมก็เนื่องจากว่ามีภารกิจหลายอย่างที่ผมต้องทำนะวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับกับ Ponpat พาทัวร์นะฮะ อี พี ที่ เก้า นะครับวันนี้เราพามาที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ ทรัพย์ไพรวัลย์รีสอร์ทนะครับผม ที่นี่เป็นทั้งรีสอร์ทแล้วก็มีศูนย์เรียนรู้ ช้างนะครับ และมีกิจกรรมมากมายที่เราให้ทำกันเดี๋ยววันนี้เราไป ดูกันก่อนว่าห้องพักของเรามีอะไรน่าสนใจบ้างพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ครับอันนี้จะเป็นส่วนของระเบียงห้องนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าข้างนอก จะวิวดีแค่ไหนนะครับ อ่าตามมาเลยครับผม อันนี้เป็นในส่วนของระเบียงห้องนะครับจะสังเกตว่า บรรยากาศดีมากนะครับทุกคน สามารถมองเห็นวิว ทิวทัศน์นะครับส่วนใหญ่จะเป็น ป่าไม้ซะส่วนใหญ่นะฮะ เพราะว่าที่นี่เน้น ธรรมชาตินะครับใครที่ต้องการความราบรื่นอยู่กับธรรมชาติ เรียนเชิญที่นี่เลยนะครับทรัพย์ไพรวัลย์รีสอร์ทนะฮะทางด้านนู้นนะครับจะเห็นว่ามีห้องพักลงไปอีกนะฮะ ทางด้านล่างจะสามารถลงไปที่ ลำน้ำเข็กได้ที่เขาไปล่องแก่งกันนะครับผม เอาแล้วกลับเข้าไปในห้องนะครับ ครับนี่เป็นในส่วนโซนของโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ โต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็จะมี มีชุดกาน้ำร้อนให้ด้วยสำหรับใครที่อยากทานกาแฟนะฮะ แล้วไปดูห้องน้ำครับห้องน้ำห้องน้ำ นี่นะ ห้องน้ำเป็นแบบสไตล์โมเดิร์นนะฮะ อันนี้เป็นอ่างสกูชี่นะสำหรับใครที่อยาก แช่แช่น้ำฮะแต่เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปที่สระว่ายน้ำนะครับมีสระว่ายน้ำด้วยนะฮะป่ะ นี่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของบรรยากาศภายในห้องพักนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้านะฮะเปิดปุ๊บไฟจะติดนะฮะ ก็จะมีตู้เซฟให้ด้วยตู้เซฟนะฮะแล้วก็ มีไดร์เป่าผมสำหรับคุณสุภาพสตรีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป เจอกันตอนเย็นที่ สระว่ายน้ำแล้วกันนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของแล้วก็พักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็จะพามาดูบริเวณรอบๆบรรยากาศของ รีสอร์ทนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะทางนี้ ก็จะเป็นทางลงไปลำน้ำเข็กนะครับที่เขาไปล่องแก่งกันเดี๋ยวเรา ไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลยนะครับผม ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จุดเริ่มต้นล่องแก่งลำน้ำเข็กนะครับซึ่ง ออยู่ด้านหลังทรัพย์ไพรวัลย์รีสอร์ทนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ ตามมาเลยครับผม อันนี้จะเป็น ป้ายนะครับจุดเริ่มต้น ล่องแก่งลำน้ำเข็กนะครับซึ่ง หลายคนอาจจะเคยเห็นเนาะเวลาเขามาล่องแก่งกันนะครับที่ ที่พิษณุโลกเขาจะมาเริ่มที่จุดนี้นะฮะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเราไปดูที่ข้างล่างกันเลยครับ ซึ่งปกตินะครับตรงนี้จะมี ทางทีมงานแล้วก็มีเรือยางมาจอดรอสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะล่องแก่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูข้างล่างเลย ครับอันนี้จะเป็น ลำน้ำเข็กนะครับเป็นจุดเริ่มต้น ของการล่องแก่งนะครับซึ่ง ที่เรามาเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงเดือนเอ่อ พฤศจิกายนนะครับน้ำจะไม่ค่อยไหลละช่วงนี้เขาก็เลยไม่ค่อยได้ล่องแก่งกันนะครับก็จะเป็นในช่วงประมาณช่วงหน้าน้ำนะฮะประมาณมิถุนากรกฎานะครับ ถึงจะมีล่องแก่งนะฮะ เป็นช่วงหน้าน้ำไหลเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไว้ก่อนนะฮะอันนี้เป็นลำน้ำเข็กนะครับ ถ้าเรามองไปทางขวานะครับผม ถ้าเรามองไปทางขวานะครับ ก็ จะยาวไปถึงน้ำตกแก่งซองนะครับก็แก่งโสภายาวลงไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ตอนนี้น้ำนิ่งค่อนข้างนิ่งเพราะว่าไม่ใช่หน้าน้ำเนาะ ตอนเรามีช่วงหน้าน้ำไหลนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป ดูจุดอื่นกันนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่โซน สระว่ายน้ำครับผมที่นี่มีสระว่ายน้ำให้เราได้มาว่ายน้ำเล่นด้วยนะฮะ เดี๋ยว ขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับแล้วก็ ขออนุญาตไปเล่นน้ำเลยแล้วกันนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับเป็นเช้าวันที่แปดนะฮะ ก็เพิ่งตื่นนอนนะฮะเดี๋ยว เราตอนนี้ เวลาประมาณ หกโมงครึ่งนะฮะเราเตรียมไปทานข้าวแต่ว่าเดี๋ยวจะมาพามาดู บรรยากาศสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าก่อนนะครับผมไปครับ ครับผมตอนนี้นะฮะเผอิญเราเดินมาเจอช้างครับ เดี๋ยวเรามาให้อาหารช้างกันดีกว่านะครับผม เอครับคุณยายช้างนะฮะปกติเขาจะกินหญ้านะครับ อึ๊บ ลองเอาหญ้าให้เขากินดูนะฮะ อ่า ได้ หญ้าเยอะๆนี่ ก็ที่นี่นะครับ เป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างด้วยนะฮะสำหรับทรัพย์ไพรวัลย์รีสอร์ทนะครับ สำหรับใครที่ต้องการมาเที่ยวนะครับ ก็เรียนเชิญได้เลยเนาะ ทรัพย์ไพรวัลย์รีสอร์ทนะครับ อยู่ตำบลแก่งโสภา อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับผม กินเยอะนะเจ้าช้าง ครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะมาเที่ยวนะครับทรัพย์ไพรวัลย์รีสอร์ทนะฮะก็จะอยู่อำเภอวังทองนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ นอกจากจะมีรีสอร์ทแล้วที่นี่ก็จะมีศูนย์เรียนรู้ช้างให้ทุกท่านได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของช้างด้วยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ